Career Station Podcast.
ในยุคที่เทคโนโลยี โอ้ย เรียกได้ว่าขับเคลื่อนทุกอย่างเลยนะ เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้คนเรายังแตกต่าง และยังเป็นที่ต้องการอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ กับ 12 ทักษะที่สำคัญมากๆสำหรับโลกการทำงานยุคใหม่นี้ นี่แหละครับคำถามสำคัญเลย ในเมื่อนวัตกรรมใหม่ๆ มันเกิดขึ้นตลอดเวลา แล้วก็มีหลายอาชีพเลยนะ ที่กำลังจะถูกเทคโนโลยีเข้ามาแทนที่ แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นข้อได้เปรียบของเรา คำตอบมันก็อยู่ที่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยแหละ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ hard skills หรือทักษะเฉพาะทางที่วัดผลกันได้ชัดๆ เนี่ย คือใบเบิกทางเลย แต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเรียนรู้และทำงานแทนได้แล้ว แต่สิ่งที่มันเลียนแบบได้ยากมากๆ ก็คือ soft skills นี่แหละ ทักษะที่มาจากประสบการณ์และความเป็นมนุษย์ของเราล้วนๆเลย แล้ว soft skills ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ทำไมมันถึงกลายเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดของเราได้ มาดูกันครับ ถ้าจะอธิบายง่าย ๆ เลยนะ soft skills ก็คือความสามารถที่เชื่อมโยงกับความเป็นมนุษย์ของเราโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอารมณ์ การอยู่ร่วมกับคนอื่น แล้วก็การพัฒนาตัวเอง ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากเครื่องจักรอย่างสิ้นเชิง ที่น่าสนใจมากๆ เลยก็คือ soft skills เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความฉลาดในหลาย ๆ ด้านของมนุษย์เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นความฉลาดทางอารมณ์ หรือ EQ การแก้ปัญหาหรือ AQ ความคิดสร้างสรรค์ที่เรียกว่า CQ หรือแม้กระทั่งการเข้าสังคมหรือ SQ ซึ่งพอทั้งหมดนี้มารวมกันนะ โอ้โห มันกลายเป็นชุดทักษะที่ทรงพลังมาก ๆ เลย เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่กลุ่มแรกเลย ทักษะด้านความคิด ซึ่งเป็นเหมือนรากฐานสำคัญในการรับมือกับทุกความท้าทายเลยก็ว่าได้ ทักษะแรกที่บอกเลยว่า ขาดไม่ได้จริง ๆ ในยุคนี้ ก็คือการคิดเชิงวิเคราะห์และวิพากษ์นี่แหละครับ เพราะมันคือเครื่องมือชั้นดีเลยนะ ในการกลั่นกรองความจริง นี่คือความท้าทายที่เราเจอทุกวันเลยใช่ไหมครับ ข้อมูลข่าวสารมันไหลเข้ามาเยอะมากตลอดเวลาเลย ทักษะนี้แหละครับที่จะช่วยให้เราไม่หลงเชื่ออะไรง่าย ๆ แล้วก็สามารถไตร่ตรองเพื่อหาข้อเท็จจริงได้ แล้วจะสร้างทักษะนี้ขึ้นมาได้ยังไง คือกระบวนการมันเริ่มจากความสงสัยง่าย ๆ เลยนะ เริ่มจากการตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเห็น เราได้ยิน จากนั้นก็ไปรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งที่เชื่อถือได้นะ แล้วก็มาจับประเด็นสำคัญ จัดระเบียบมันซะหน่อย สุดท้ายค่อยประเมินทางเลือกทั้งหมดด้วยเหตุผล อย่าเพิ่งด่วนสรุป มาต่อกันที่ทักษะถัดไปในกลุ่มนี้กันเลยครับ นั่นก็คือความยืดหยุ่นและการปรับตัว ซึ่งสำคัญมาก ๆ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วสุด ๆ แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่เข้ามา วิธีการทำงานที่เปลี่ยนไป หรือสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด การปรับตัวได้เร็วเนี่ยคือหัวใจของการอยู่รอดและเติบโตในยุคนี้เลยจริง ๆ เราฝึกฝนกันได้นะครับ โดยการสร้างวงจรการเรียนรู้ให้ตัวเอง เริ่มจากการสังเกตสิ่งรอบข้างก่อนเลย แล้วก็เปิดใจรับสิ่งใหม่ ๆ กล้ายอมรับความเสี่ยง และที่สำคัญที่สุดนะ คือมองทุกความผิดพลาดเป็นบทเรียนเพื่อพัฒนาต่อไป นอกจาก 2 ทักษะหลักที่ว่าไปแล้วนะ ยังมีเครื่องมือทางความคิดอีกหลายอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่เฉียบขาด ความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาซับซ้อน หรือการเรียนรู้ตลอดชีวิต รวมถึงทัศนคติเชิงบวก แล้วก็การบริหารเวลาด้วย ทั้งหมดนี้พอประกอบกันแล้วนะ มันคือชุดเครื่องมือที่ทำให้เรามีวิธีคิดที่แข็งแกร่ง แล้วก็พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์เลยค่ะ เอาละครับ ต่อไปคือกลุ่มทักษะที่ 2 ว่าด้วยการทำงานร่วมกับผู้คน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จในทุกองค์กรเลยก็ว่าได้ ทักษะที่เป็นรากฐานที่สุดเลยของการทำงานร่วมกับคนอื่น ก็คือการสื่อสารที่ยอดเยี่ยมนี่แหละครับ เพราะมันคือหัวใจสำคัญที่จะช่วยลดข้อผิดพลาด แล้วก็สร้างความเข้าใจที่ตรงกันได้ ผมว่าเราน่าจะเคยเจอกับสถานการณ์แบบนี้กันมาบ้างนะ ที่แบบการสื่อสารผิดพลาดไปนิดเดียว อาจจะสร้างปัญหาใหญ่ตามมาได้เลย ดังนั้นการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันเลยสำคัญมาก เคล็ดลับง่ายๆเลยนะ ก็คือการเรียบเรียงเรื่องราวก่อนพูดเสมอ เน้นที่ใจความสำคัญ ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย และที่สำคัญไม่แพ้การพูดเลยก็คือการฟังครับ ต้องฟังอย่างเปิดใจและไม่มีอคติด้วย ต่อเนื่องจากการสื่อสารเลยก็คือ ทักษะในการทำงานเป็นทีมนี่แหละครับ เพื่อที่จะขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายเดียวกัน โอ้โห ภาพนี้ชัดเจนมากเลย ลองนึกภาพทีมฟุตบอลที่ต่างคนต่างเล่นดูสิครับ คงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะชนะ แต่ถ้าทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน โอกาสชนะก็เพิ่มขึ้นมหาศาลเลยจริงไหม การทำงานก็ไม่ต่างกันเลยครับ การสร้างทีมเวิร์กที่ดีเนี่ยมันเริ่มต้นจากเป้าหมายที่ชัดเจนร่วมกัน การระดมสมองอย่างเปิดกว้าง การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็การที่ทุกคนรับผิดชอบในส่วนของตัวเองอย่างเต็มที่ และสุดท้ายในกลุ่มนี้ก็คือทักษะการเจรจาต่อรองเพื่อหาจุดร่วม แล้วก็ความเป็นผู้นำ ซึ่งสำคัญมากนะ เพราะความเป็นผู้นำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของตำแหน่ง แต่คือความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจให้ทีมมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกัน มาถึงส่วนสรุปกันแล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่าทำไมทักษะทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยถึงเป็นข้อได้เปรียบที่ยั่งยืน และก็ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ ก็เพราะว่าทักษะทั้ง 12 อย่างนี้แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง ในขณะที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ นะ ทักษะเหล่านี้จะติดตัวเราไปตลอด มันคือสิ่งที่ทำให้เราไม่ใช่แค่ทำงานได้ แต่สามารถสร้างสรรค์ แก้ปัญหา และนำพาทีมได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เทคโนโลยีมาทดแทนไม่ได้เลย สุดท้ายนี้นะครับ การสร้างอาชีพก็เหมือนการสร้างบ้านเลย ต้องเริ่มจากรากฐานที่แข็งแกร่ง แล้วในบรรดาทักษะเหล่านี้ ทักษะแรกที่จะถูกเลือกมาสร้างให้เป็นของตัวเองคืออะไร เป็นเรื่องที่น่ากลับไปคิดต่อกันนะครับ